โปรดดูคลิปให้จบก่อนแสดงความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดีกับ YouTube Channel HR Comm Arts วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการดูและอ่านศึกษาพระราชบัญญัติประกันสังคมด้วยตัวเองไม่ให้งงครับ นอกจากเรื่องของการตีความแล้วนะครับ ปัญหาสำคัญของคนที่ศึกษากฎหมายด้วยตัวเองเนี่ยก็คือ กฎหมายมีหลายฉบับมีการแก้ไขหลายครั้ง จะไปดูตรงไหนดาวน์โหลดจากตรงไหน และ จะต้องอ่านมาตราไหนของฉบับไหน มาตราไหนของฉบับไหนถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณผู้ชมไปที่นี่ก่อนเลยนะครับ ที่ด้านหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ แล้วก็ไปที่กฎหมายระเบียบนะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีพระราชบัญญัตินะครับ เลือกพระราชบัญญัตินะครับ เราก็จะเห็นพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ นี่มีถึงสี่ฉบับนะครับ ฉบับที่เราใช้กันอยู่นะครับ ในปัจจุบันคือพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นี่คือฉบับที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ส่วนฉบับที่สอง สาม สี่ เนี่ยนะครับ ก็คือฉบับที่มีการแก้ไข ข้อความในฉบับเดิมบางมาตรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราจะอ่านฉบับไหนก็ต้องบอกว่า ก็ต้องอ่านให้ครบทุกฉบับนะครับ โดยเบื้องต้นเลยก็ต้องดูพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จากนั้นก็ไป อ่านฉบับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ดูว่า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยไปแก้ข้อความใดของฉบับเดิมนะครับ จากนั้นก็ดูฉบับใหม่ไปนะครับ ฉบับใหม่เนี่ยก็จะมีข้อความไปแก้ของเดิมนะครับ ผมให้ดูหน้าตาของพระราชบัญญัติประกันสังคมทุกฉบับนะครับ นี่คือฉบับ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ที่บอกว่าใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามาอ่านตามไฟล์ตรงนี้แล้วนะครับ จะสามารถใช้ได้ครบทุกมาตรานะครับ เนื่องจากว่า บางมาตรานั้นถูกยกเลิกไปแล้วโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่นะครับ เราลองดูพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับ สอง สาม สี่ ที่ออกมาทีหลังนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ นี่คือฉบับที่สอง ฉบับที่สองเนี่ยมีแค่สองหน้านะครับ มีแค่สองหน้า ซึ่งแตกต่างจากฉบับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ซึ่งมีถึง สี่สิบเจ็ด หน้านะครับ เพราะฉะนั้นฉบับใหม่เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าออกมาแล้วจะไปยกเลิกของเดิมทั้งหมดนะครับ จะยกเลิกเพียงบางมาตราเท่านั้นนะครับ ยกเลิกแก้ไขเพิ่มเติมบางมาตราเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฉบับที่สาม ฉบับที่สี่นะครับ ก็จะแก้ไขบางมาตราของฉบับเดิมนะครับ บางมาตรานี่นะครับก็จะมีการแก้ไขโดยฉบับที่สองมาฉบับที่สามก็แก้ไขอีกฉบับที่สี่แก้ไขอีกหรือฉบับอื่นมาแก้ไขมาตราเดิมๆอีก ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับหรือบางมาตรา ก็ไม่เคยถูกแก้ไขเลยนะครับคราวนี้นะครับก็ทำให้บางคนอาจจะงงนะครับอ้าวอย่างนี้เวลาอ่านก็ต้องกลับไปกลับมาพลิกกลับไปกลับมา ก็จะทำให้ศึกษายากนะครับก็จะมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับนั่นคือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เขาจะมีการนำพระราชบัญญัติ ประกันสังคมรวมไปถึงกฎหมายอื่นๆด้วยนะครับทุกฉบับนะครับ นำมาพิมพ์ให้เป็นปัจจุบันนะครับวิธีการของเขาก็คือ มาตราใด ของเก่าที่ถูกฉบับใหม่ยกเลิกไปแล้วนะครับเขาก็จะเอา ข้อความในฉบับใหม่เนี่ยเข้าไปแทรกแทนนะครับลบของเดิมออกไปแล้วก็แทรกของใหม่เข้าไปแทนนะครับและถ้ามีการเพิ่มเติมก็เพิ่มเข้าไปนะครับถ้าฉบับใหม่บอกว่ามีการตัดของเดิมออกก็ตัดของเดิมออกไปนะครับก็จะเป็น ข้อความที่จะอ้างอิงได้จนถึงปัจจุบันนะครับนี่ครับที่เราเห็นอยู่นะครับพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมานะครับนี่เราจะเห็นคำอธิบายตรงนี้นะครับว่า มีการแก้ไขอะไรโดยฉบับไหนนะครับ โดยเฉพาะในตรงที่เป็นเลขสองเนี่ยนะครับมาตราสี่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับณวันนี้นะครับเรามั่นใจได้เลยว่า เอกสารฉบับนี้ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยคือพระราชบัญญัติประกันสังคมที่มีการนำของใหม่กับของเก่ามารวมกันพิมพ์ให้เป็นปัจจุบันแล้วนะครับแต่ในอนาคตนะครับในอนาคตก็อาจจะต้องมีการพิมพ์ใหม่อีกเพราะว่าในอนาคตอาจจะมีพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับอื่นๆออกมานะครับเวลาที่เราไปดูในอนาคตนะครับคุณผู้ชมก็สามารถดูด้วยตัวเองเลยนะครับสมมุติว่ามีฉบับใหม่ออกมาไม่รู้ว่าเป็นพศอะไรแต่ว่าเป็นพศที่มากกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูตรงคำอธิบายตรงนี้นะครับว่าเขามีพูดว่าแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับอาจจะเป็นฉบับที่ห้าพศอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ดูนะครับว่ามีหรือไม่นะครับถ้าเลื่อนดูแล้วนะครับไม่มีของใหม่เลยก็แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะครับแต่ถ้าเลื่อนดูแล้วเห็นของใหม่ก็แสดงว่า สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามีการพิมพ์เป็นปัจจุบันแล้วเราก็สามารถดูได้ ในเวลานั้นนะครับแต่สำหรับวันนี้ที่ผมบันทึกคลิปนะครับเราสามารถดูฉบับนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมานะครับ และผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปคุณผู้ชมเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กดติดตามกันได้ที่นี่ครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ